สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อ
สวัสดีจ้า แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า
มาแซ่บๆนำกันตำสะไบนางพี่น้องคิดอยากจ้าพี่น้องจ้า ไปเก็บซื้อมาจากป่าผู้นี้จ้านี่พี่น้องกินกับผักกันกาดกรอบจ้ามี มาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกัน
สองหัว20 บาทพี่น้องจ้า
จ้า
มาจ้าพี่น้อง อุ้ย อุ้ยที่หยิบตอนเดียวกัน
สิมือ
ครับ น้องเจ้าจับจ้ะ
กรอบปะ
กรอบจ้ะ ครับ
อืม ผักขี้ริ้ว
บ้านแม่นหยังนี่ ตอนไงครับแค่ พี่น้อง
นี่บางนาวบีบเลย
ผงสิตามเพี้ยนจะเนาะเนาะอ่ะ
เอาเลยจ้าแม่
เอา
บ่
เฮ้ย เอาให้กินแล้วบ่กิน
ยังบ่ได้กินในคำสองคำเนาะ อย่าง ใส่ อืม เหมือนน้ำสำหรับหวานเนาะ เดี๋ยวบอกเลยว่าคำมึงใส่หมด ใส่หมดครับ
ทำใจหอมเป็นเจี๊ยบเจี๊ยบ หอม
แซ่บไปเลยเนาะ
กรอบแซ่บพี่น้อง มีผักนาวเส้นนั่นนี่
กรอบ กรอบปะเหนียว ไม่เอิ้นยังไง
อุ้ยจะใบนางจ้ะ อืม
หลายนี่พี่น้อง
เจี๊ยบเจี๊ยบ กรอบนะแม่เนาะ
มันจะเพื่ออะไร
จ้ะ เมื่อไหร่
ประมาณ ได้กินข้าวกินหยังก็ตามสิหิวนอนจ้ะ
เบิ่งทรงเลย ลองแบบ อืม
สิให้กินเด้อ
อืม
วันนี้นั่งทางก็ถนัด
มาที่ใส่อีกเดียว จ้าก็จีบกินนะป้อนพร้อมกันเลยจ้ะ พี่น้อง นี่จ้ะโอ้โอ้เด่นใจพี่น้องซะนะ นี่จ้ะ โอ้ยกรอบจ้ะพี่น้อง จ้ะ
กรอบที่ก็เป็นได้กินเนาะ
มันคำแย่ดิ
แซ่บนะจ๊ะ แม่นบ่แม่
จ้ะ อืม มีอะไรพี่น้อง
กรอบแซ่บเหมือนเพื่อนยำแล้วไม่ติดฟัน แม่นบ่แม่ ติดฟันนะ
จ้ะ
แซ่บสดหวานเด้อ
โอ้ยแซ่บ
เอาจ้ะ มีสิคนละครึ่ง
นะ คนละเกินเลยพี่น้อง
ข้างวัฒนธรรมดีพี่น้องกินมัน
เอาเลยแม่
น้องเอาน้อยๆนึงนะ
โอ้ย ใส่ผัก ใบเลื่อยเข้าไป คือว่าหอมปีเนาะพี่น้องที่บ้านเอิ้นหอมปีเนาะ
หอมเปรย์ ใส่หอมเปรย์มันหอม
น้อย
ตำแบบยำจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบนะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องผ่านก็ตามขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบฮักพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า